สวัสดีครับ ผมนายรุจิภาส โหบาง รหัส 56022992 sec 90ครับ
สวัสดีครับ ผมนายธีระ ทับน้อย รหัส 56036927 sec 90ครับ
สำหรับวันนี้ผมก็จะมาแสดงการทำงานของ MCS 51 ครับ ผมก็จะแสดงโดยการใช้โปรแกรม Keil เป็นโปรแกรมเขียนภาษา C แล้วก็ใช้โปรแกรม Proteus เป็นโปรแกรมแสดงผลหรือโปรแกรม Simulate นะครับสำหรับการต่อ MCS 51 ก็จะต่อตามทางรูปด้านซ้ายเนี่ยครับ ส่วนโปรแกรมภาษา C ที่ผมเขียน ก็จะเป็นทางรูปด้านขวานะครับ ใช้โปรแกรม Keil การทำงานก็ดังภาพนะครับ ส่วนรายละเอียดด้านภาษา C ก็ผมก็จะเขียนว่า include ig 51.h นะครับ แล้วก็ผมก็ประกาศเป็น void delay void main void ประกาศตัวแปรเป็นตัวแปร array เป็นเลขฐาน 16 นะครับ 8 ตัว แล้วก็จะใช้ฟังก์ชัน while ก็จะทำงานก็ต่อเมื่อเป็นจริงนะครับ ก็จะวนลูป ส่วนข้างล่าง ก็จะเป็นฟังก์ชัน delay จะหน่วงเวลาระหว่างเลขแต่ละเลขที่จะเปลี่ยนนะครับ ผมก็ขอจบการรายงานนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ